วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองจิกพัฒนา ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่โดยทั่วไปเป็นพื้นที่ราบลุ่ม จึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม เกษตรกรจึงคิดรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองจิกขึ้นในปี 2546 หลังจากนั้นก็ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองจิกพัฒนา เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2552 โดยกิจกรรมของกลุ่มจะเป็นกิจกรรมด้านการผลิตพืชและการแปรรูปผลผลิต เช่น น้ำนมข้าวโพด ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 13 ราย ในปี 2561 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองจิกพัฒนา ได้เข้าร่วมโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้การเพาะปลูกพืช เพาะเมล็ดพันธุ์ การเก็บรักษา และแจกจ่ายให้แก่เกษตรกร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่เกษตรกร ให้มีเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมกับการเพาะปลูก สามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ โดยไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แพงๆมาปลูก ธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของนายธีรพัฒน์ สิงหน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา โดยมีจำนวน 2 ไร่ โดยนางพัสมน ส้มเช้า รองประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองจิกพัฒนา เกษตรกรจิตอาสา เป็นผู้ดูแล ซึ่งมีการปลูกพืชหลายชนิด อาทิเช่น บวบ น้ำเต้า ถั่ว 3 ชนิด ได้แก่ ถั่วเขียว ถั่วม่วงสิรินธร ถั่วลายเสือจักรพันธ์ กระเจี๊ยบเขียว พริกใหญ่ โดยมีการปลูกขยายพันธุ์เรื่อยๆมา ซึ่งมีการแจกจ่ายแก่ทางโรงเรียน เกษตรกรผู้ยากจน และสมาชิกเครือข่ายต่างๆ นำไปปลูก และสามารถเก็บไปเป็นพันธุ์ขยายต่อไป ทำให้ครอบครัวลดรายจ่าย เกิดรายได้ หากเหลือก็สามารถนำผลผลิตไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ต่อไป